ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ครับวันนี้พ่อแต้มปฏิภามาสรุปเลข ลาวพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่สิบเก้าพฤษภาคมหกแปดเนาะพี่น้อง ครับนี่คืองวดวันศุกร์เนาะพี่น้องวันศุกร์ที่สิบหกพฤษภาคมหกแปดลาวพัฒนาออก ศูนย์ สอง สาม เจ็ด เก้า สี่ ครับเลขล่างก็ออกสาม เจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับงวดที่ผ่านมาที่พ่อแต้มสรุปให้นะพี่น้อง ครับเด่นสองรองสี่ เด่นสองบ่มานะพี่น้องเนาะหาคะแนน ครับมาลองตัวสี่ นะครับส่วนนี้ก็สามคะแนนทอกันเบิด นะครับก็มาสามมาเจ็ดมาเก้า นะครับ เอาเมื่อนี้พ่อแต้มพามาสรุปต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันนะครับ ครับพ่อแต้มก็จะเริ่ม โอ้พ่อแต้มลืมขีดตัวนี้ ครับพ่อแต้มเริ่มจากพ่อช่างคมได้พี่น้องเด้อ ครับพ่อช่างคมพี่น้อง บนล่างวิ่งรูดห้ากับหกเน้นที่หกได้พี่น้องเด้อห้ากับหกนะครับ ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อพ่อช่างคมเนาะพี่น้องเนาะคอยเข่าคอยปังๆนะครับ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนขาดปัดเด้อพี่น้องเด้อ เซียนขาดปัดบนล่างวิ่งลูดศูนย์กับสามพี่น้อง ศูนย์กับสาม ศูนย์ สามนะครับ ครับเน้นที่แปดหนึ่งสามหกนะพี่น้องเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับโปรแกรมขอขอบคุณในหลายนะครับเด้อเซียนขาดปัดเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่บ้านแพงนะพี่น้องเด้อ ครับปู่บ้านแพงงวดที่ผ่านมาเข่าสามเจ็ดนะพี่น้องตรงๆเลย นะครับ บนล่างวิ่งลูดแปดตัวเดียวพี่น้อง แปดตัวเดียว ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับโปรแกรมกับขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆเนาะครับเนาะปู่บ้านแพงนะครับคอยปังๆอีกนะครับ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูศูนย์เจ็ดพี่น้อง ปูศูนย์เจ็ดงวดที่ผ่านมากับสามเจ็ดเข้าตรงๆนะพี่น้องเด้อ ครับงวดนี้ให้มาบนล่างวิ่งลูดแปดกับเก้าเน้นที่แปดพี่น้อง แปดกับเก้า ครับ สามแปดสี่แปดห้าแปดได้พี่น้องเด้อตัวเน้นเนาะพี่น้องเนาะ ครับตัวที่บนเน้นมักเข้ากับพิจารณามึงได้พี่น้องเด้อหลักเก่านะครับ แคปหน้าจอครับผม ครับโปรแกรมขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปูศูนย์เจ็ดเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูโคราชพี่น้อง ครับปูโคราชงวดที่ผ่านมาเก้าสี่เข้าตรงๆนะพี่น้องเด้อ ครับงวดนี้บนล่างวิ่งลูดหกกับแปดเน้นที่หกพี่น้อง หกกับแปด หก แปดนะครับ ครับเบิ่งด้านหลักแปดนำได้พี่น้องเด้อ ครับปูเน้นที่หกหกศูนย์หกหนึ่งหกสองเนาะพี่น้องเนาะ หลักแปดมักเข้ากับพิจารณาเบิ่งนะครับ แคปหน้าจอครับผม ครับโปรแกรมขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปูโคราชเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูคำชนพี่น้อง ปูคำชนบนล่างวิ่งลูดแปดกับหนึ่ง แปดกับหนึ่ง หนึ่ง แปดนะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับตัวเน้นตัวยังกระเบื้องเอาเนาะพี่น้องเนาะ ครับโปรแกรมขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปูคำชนเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองหานพี่น้อง ครับเซียนหนองหานบนล่างวิ่งลูดแปดกับเจ็ดพี่น้อง แปดกับเจ็ด เจ็ด แปดนะครับ ครับแปดเจ็ดแปดหนึ่งแปดห้าเจ็ดหนึ่งนะพี่น้องเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับโปรแกรมขอขอบคุณในหลายนะครับเด้อเซียนหนองหานเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ เซียนหยวนนะพี่น้องเด้อ ครับเซียนหยวนเหล็กวิ่งเพิ่นกระบอกใครหลุดได้พี่น้อง ครับงวดนี้ให้มาบนล่างวิ่งลูดสองกับแปดพี่น้อง สองกับแปด สอง แปดนะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อเซียนหยวนเนาะครับเนาะคอยเขาคอยปังปังนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อเซียนเพ็งนะพี่น้อง ครับพ่อเซียนเพ็งงวดที่ผ่านมากะเก้าสี่เข้าตรงๆนะพี่น้องเด้อ ครับบนล่างวิ่งลูดเก้า แปดกับเก้าพี่น้อง แปดกับเก้า แปด เก้านะครับ กันเบิ้ลน้ำได้พี่น้องเด้อแปดแปดเก้าเก้าเบิ้งไว้น้ำเนาะพี่น้องเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายนะครับเด้อพ่อเซียนเพ็งเนาะครับเนาะขอให้ปังๆอีกนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อสวัสดิ์พี่น้อง ครับพ่อสวัสดิ์บนล่างวิ่งลูดหกกับแปดอีกพี่น้อง หกกับแปดนะพี่น้องเนาะ หก แปดนะครับ ครับเน้นสองหกสี่หกสองแปดสี่แปดได้พี่น้องเด้อตัวเน้นเนาะพี่น้องเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายนะครับเด้อพ่อสวัสดิ์เนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนคนริมทางนะพี่น้องเด้อ ครับเซียนคนริมทางบนล่างวิ่งลูดศูนย์กับหนึ่งพี่น้อง ศูนย์กับหนึ่ง ศูนย์ หนึ่งนะครับ ครับเน้นๆเจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์ กันเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งเหลือหลักสองนะพี่น้องเด้อเจ็ดสองแปดสองเก้าสอง มักกระจับเอาอาจารย์เพิ่นว่า นะครับเนาะแคปหน้าจอครับผม ครับโปรแกรมขอขอบคุณในหลายนะครับเด้อเซียนคนริมทางเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนชัยวานพี่น้อง เซียนชัยวานงวดที่ผ่านมาก็แตกทั้งบนทั้งล่างนะพี่น้องเด้อ ครับบนล่างวิ่งลูดหกกับเจ็ดพี่น้อง หกกับเจ็ด หก เจ็ดนะครับ ครับเน้นหกสองหกสามเจ็ดสองเจ็ดสามและพี่น้องเด้อกันแปดสองแปดสาม แคปหน้าจอครับผม ครับโปรแกรมขอขอบคุณในหลายนะครับเด้อเซียนชัยวานเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่ศรีสะเกษพี่น้อง ครับปู่ศรีสะเกษบนล่างวิ่งโลดห้ากับสี่เน้นที่ห้าพี่น้อง ห้ากับสี่ สี่ ห้านะครับ ครับนี่ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศรีสะเกษเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองคายพี่น้อง ครับเซียนหนองคายงวดที่ผ่านมาก็แตกทั้งบนทั้งล่างนะพี่น้องเด้อ ครับงวดนี้ให้มาบนล่างวิ่งลูดหกกับเจ็ดพี่น้อง หกกับเจ็ด หก เจ็ดนะครับ ครับหกหนึ่งหกศูนย์หกหนึ่งหกสองเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองกันห้าศูนย์ห้าหนึ่ง นะครับ แคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ ครับสุดท้ายท้ายสุดเด้อพี่น้องเด้อบาดนี้ก็คือของพ่อแต้มเนาะครับเนาะ ครับของพ่อแต้มงวดที่ผ่านมาก็เจ็ดสามเด้อพี่น้องเด้อเข้าตัวกลับนะครับ ครับบนล่างวิ่งโลดแปดกับเก้าพี่น้อง แปดกับเก้า แปด เก้านะครับ ครับนี่ครับ แปดหนึ่งแปดสองแปดสามเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสาม หาผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข่าอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับบัดนี้พ่อแต้มพามานับคะแนนนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับว่ามี คะแนน ซ้ำใดเนาะพี่น้อง ครับศูนย์มีหนึ่งมีสองนะพี่น้องเด้อศูนย์มีสอง หนึ่งมีสอง สองมีหนึ่ง สามมีหนึ่ง สี่มีหนึ่งห้ามีสองคะแนน หกมีห้าคะแนนเจ็ดมีสามคะแนน แปดมีเก้าคะแนน เก้ามีสามคะแนนพี่น้องเด่นสุดๆคือ แปดนะพี่น้องเนาะ ลอง หกเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ คอยเข่าคอยไม้เนาะพี่น้องเนาะตัวเด่นนะครับ เด่นแปดรองหก ตัวรองก็เบิ่งไว้ได้พี่น้องเด้อ ตัวร่องกับมาได้เนาะมองงวดที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะ อ่าพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ ครับเด่นแปดรองหกเนาะพี่น้องเนาะ เอาผิดพลาดประการใดพอแต้มกราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อสายวิ่งสายหลุดเนาะครับเนาะชอบก็จัดขัดก็ผ่าน ครับตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพอแต้มขออวยพรคอยเข้าคอยปังปัง ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้สุขๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พอแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ฝากกดติดตามไปนำกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พอแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง ครับโศกๆมันๆพอกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม